สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวไฟแช็กไฟฟู่ของยี่ห้อ Soto ครับ นี่ครับ เป็นไฟแช็กปรับยืดหดได้ของยี่ห้อ Soto อันนี้เป็นรุ่น ST สี่แปดศูนย์ ครับ อันนี้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น Made in Japan ครับ เราไปดูกันเลยดีกว่า นี่ครับ หัวตัวนี้สามารถปรับได้ นี่ตัวไฟแช็กนะ นี่เลย Soto อันนี้เป็นที่ดูเขาเรียกอะไรน้ำมัน เนี่ยครับ ตรงนี้มันจะดูเขาเรียกเหมือนเกจน้ำมันอะ ดูว่าน้ำ เขาเรียกน้ำมันไฟแช็กอะ มันเหลืออยู่เท่าไหร่ แล้วตัวนี้ก็มีระบบล็อก คือถ้าอย่างเงี้ยกดไม่ได้ เราต้องปลดล็อกก่อน ปลดล็อกการดึงถอยหลัง นี่ปึ๊บ ทีหนึ่ง แค่นี้ก็จะกดได้ละ นี่ เปลวไฟสีฟ้าเป็นไฟฟู่ คือ สู้ลมอ่ะ คือไม่ มันไม่เหมือนไฟเปลวไฟธรรมดา เวลาจะล็อก เก็บไม่ได้ใช้งานก็กดเข้าไปปึ๊บ เราก็จะกดไม่ได้ เลือดเผลอโดนเราก็มันก็ไม่สามารถจุดได้ แล้วก็ตัวนี้สามารถยืดได้ นี่ครับ มันยืดหัวมาได้ ลองดูจุดได้ไหมนี่ เห็นไหม จุดได้เหมือนกัน ครับ ล็อก นะครับ เข้าไป นี่ครับ ตัวไฟแช็กตัวนี้ นี่ แล้วก็จุดนี้เป็นจุดเติม จุดเติมเนาะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่เนาะ จุดเติม เรียกเติมแก๊สได้ ก็คือ แก๊สกระป๋องเติมได้ แล้วแก๊สของไฟแช็กก็เติมได้ หรือแก๊สซาลาเปาก็เติมได้ แต่แก๊สซาลาเปาต้องมีหูแปลงหน่อยนึง นะครับ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นตัวปรับเร่งเปลวไฟ แต่ตรงนี้จะปรับเร่งไว้สุดแล้ว บอกลบได้เหมือนไฟแช็กปกติทั่วไปครับ เพียงแต่ว่ามันยืด หดได้แล้วก็เป็น เปลวไฟแบบสู้ลม สามารถสู้ลมได้ คือถึงแม้ลมมีพัดลมเป่าก็ก็คือติดอะ แล้วก็ตัวนี้ ก็คือ เราจุดในที่ที่แบบ เหมือนหัวเตาอยู่ตรงนี้ เราไม่ต้องเอามือเข้าไปใกล้ๆมันสามารถจุดจุดได้เลย ในระยะที่เราแบบคือปลอดภัยอ่ะ คือไม่ใช่แบบ ใกล้จนเกินไป ถ้าคนกางเต็นท์บ่อยๆจะรู้ เวลาเราจุด พวกเนี้ย คือเราต้องแหย่ไฟแช็กเข้าไป ไอ้ตัวนี้ก็เลย ทำลักษณะแบบยาวๆเพื่อเพื่อให้เรา เรียกจุดไฟได้แบบสบายๆเนี่ยครับ ไอตัว body ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกนะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคแข็งแรงดี ก็ตัวนี้ท่อต่อยาวเป็นสแตนเลส ก็หัวตัวนี้ จริงๆเวลาจุดอ่ะเขาจะให้ ให้ให้กดค้างได้แค่ประมาณสามสิบวิอย่าให้เกินถ้าเกินมันร้อนแล้วคือถ้าเกินอ่ะเกินได้แต่ว่าเหมือนว่าเราต้องพักอ่ะสักสามสิบวิปุ๊บแล้วพักทีหนึ่ง อันเนี้ย เพราะงั้นมันจะได้เหมือนเหมือนไฟแช็กอ่ะคือพูดง่ายๆคือมันเป็นไฟแช็กนั่นแหละ ที่ไฟแช็กเราจุดนานๆหัวมันจะร้อนใช่ไหมอ่างั้นเราต้องพักมันหน่อยแล้วก็จุดใหม่แค่นี้ ข้อดีคือนี้ทนลม แล้วก็ยืดหัวได้ จริงๆอันเนี้ยมันมีมันมีเฉลี่ยซองหนังอะ เป็นเคสใส่ก็สวยดีนะ ลองซื้อมาใส่ก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ฮิตที่สุดละ Soto ST สี่แปดศูนย์ ฮิต ฮิตเพราะว่าอะไรเพราะหนึ่งคือมันยืดนะ แล้วก็ราคามันไม่แรงมาก ถามว่าราคาแรงไหมแต่ตอนนี้ราคามันก็ ขึ้นลงปกติราคาเขาขายเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ว่าราคาก็ถูกปั่นไปเรื่อย แล้วแต่คนจะได้ราคาไหนมาแต่ผมก็ได้มาราคาประมาณ เก้าร้อย แปดร้อย ได้โค้ดส่วนลดด้วยก็ประมาณแปดร้อย ก็ถือว่าโอเคอยู่ แข็งแรงทน สู้ลมได้ อ่ะโอเคทั้งหมดก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ตามรับชมครับสวัสดีครับ